คุณประสบกับเหตุผลที่เน็ตหลุดหรือไม่ วันนี้คุณจะไม่มีปัญหากับเน็ตหลุดต่อไป เพราะคุณจะไม่เซ็งเวลาเน็ตหลุด เพราะเรามีสินค้าใหม่จาก Google Chrome มันคือไดโนเสาร์เสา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  ไดโนเสาร์มันคืออะไรวะเนี่ย กด spacebar ทีหนึ่งดิ อะ What the เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะดีๆต้อนรับเข้าสู่เกมไดโนเสาร์นะครับ โอเค นี่เป็น มันเหมือนจะเป็นตัวหนึ่งนะฮะ สมมติเน็ตเรายังไม่มานะ เราสามารถเล่นนี่รอเน็ตได้นะ ตืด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  ผมรู้สึกว่ามันจะทำในโทรศัพท์ได้นะ ใน Google Chrome อะ แต่ไม่รู้ว่ากดปุ่มอะไร ถ้าเป็นของ คอมนี่จะกด Space Bar เพื่อเล่นนะครับ ไม่มีเน็ตแล้วก็เล่นเกมได้นะฮะ เซียน ตื้อ 101แล้ว 130อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้ย เอ้ย เออ What the เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งสมาธิอะ What the ใจเย็นๆนะ เย็นๆ เย็นๆ เย็นๆอีก เย็นอีกนิด เอาใหม่ เอาใหม่ ตึ๊ดตึ๊ด เอ๊ะ ดูหน้าไดโนเสาร์ หน้านี่แบบว่า อะไรวะ กูตายได้ไงเนี่ย อ้าว อ๋อ อ๋อ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 เมื่อกี้นี้ เดี๋ยว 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 เมื่อกี้ เอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ผมจะ เมื่อกี้มันทำได้ไงวะ ค่อยๆลง สงสัยแหลก ไปละ ไปละ เออ อะไรวะ เอาใหม่ อ้าว โอ้ เน็ตมาแล้ว นะฮะ เล่นรอเน็ตได้ครับผม นี่คือความเจ๋งของมันนะครับผม ครับ สำหรับคนที่เพิ่งรู้นะฮะ ว่ามันทำยังไงฮะ ท่านผู้ชมสามารถ Subscribe ที่ Channel ผมได้นะครับผม นะฮะ Subscribe ได้ครับผม แล้วก็ผมก็ฝากไป Subscribe แนวรองของผมด้วยแล้วกันนะฮะ แนวรองนะครับ ผมมีแนวรองอยู่นะฮะ ไปสมัครกันได้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้ฮะ Xzercore เดี๋ยวผมจะใส่แนวรองผมไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วฝากไป Subscribe ด้วยนะครับ